สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงการจ่ายค่าใช้จ่ายค้างจ่ายให้กับเจ้าหนี้ พร้อมหัก ณ ที่จ่าย มีรายการค้าเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ดังนี้เลยนะครับ
เราจะเข้าไปที่ระบบซื้อ เลือกเมนูจ่ายหนี้ค่าสินค้า คลิกเข้าไป จากนั้นกดเพิ่ม แล้วมาค้นหาเอกสารอ้างอิงนะครับ เราจะจ่ายค่าใช้จ่ายให้กับบริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัดนะครับ จากนั้นมาเปลี่ยนวันที่เอกสารเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง เลื่อนลงมาเลยนะครับ ก็มาตรวจสอบรายการนะครับ ประเภทเงินได้เราจะใส่เป็นมาตราสามเตรดนะครับ เอ่อ มีการหักหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการชำระเงินเป็นเงินสดนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้ว เราจะมากดบันทึก ก็จะขึ้นใบเสร็จรับเงินอย่างนี้เลยนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ